เปิด อินไซด์แอปโซเชียลมีเดียในไทยปี 68 ใครครองแชมป์ ข้อมูลต้นปี 2568 นะคะ พบว่าประเทศไทยนั้นมีคนใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะ อยู่ที่ 65.4 ล้านคนค่ะ อัตราการใช้อินเทอร์เน็ตอยู่ที่ 91.2% นะคะ ขณะที่ถ้าหากเป็นการใช้งานโซเชียลมีเดียแล้วนะคะ เราพบว่าในเดือนมกราคม 2568 ประเทศไทยมีการใช้โซเชียลมีเดียนะคะ อยู่ที่ 51 ล้านรายค่ะ คิดเป็นประมาณ 71.1% นะคะ นั่นจึงทำให้ประเทศไทยยังคงเป็นหนึ่งในตลาดโซเชียลมีเดียที่แข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จากจำนวนผู้ใช้งานที่ค่อนข้างสูงค่ะ ทางนี้ถ้าหากว่าเราแกะข้อมูลนะคะ แบ่งตามการใช้แอปพลิเคชันที่ได้รับความนิยมสูงสุดไปน้อยที่สุดค่ะของโซเชียลมีเดียนะคะ จะเป็นดังนี้ อันดับที่ 1 ค่ะ Line นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นแอปที่เหมาะกับการใช้ติดต่อสื่อสารนะคะ นั่นจึงทำให้มีผู้ใช้รายเดือนมากถึง 56 ล้านคนในประเทศไทย คิดเป็น 78.2% ของประชากรทั้งหมดในประเทศ ซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลรวมตั้งแต่ต้นปี 2568 นะคะ โดยที่ฐานผู้ใช้งาน Line ในประเทศไทยนั้นจะเป็นผู้หญิง 46% ค่ะ และเป็นผู้ชาย 54% อันดับที่ 2 นะคะ Facebook ค่ะ มีผู้ใช้งานรายเดือน 51 ล้านคนในประเทศไทย คิดเป็น 77.9% ของประชากรทั้งหมดนะคะ และเป็นผู้หญิงที่ใช้งาน 50.8% ที่เหลือเป็นผู้ชาย 49.2% ค่ะ อันดับที่ 3 YouTube นะคะ มีผู้ใช้งานรายเดือน 47.6% ในประเทศไทย คิดเป็น 66.4% และก็คนใช้งาน YouTube นั้นเป็นผู้หญิง 50.8% และเป็นผู้ชาย 49.2% ค่ะ อันดับที่ 4 TikTok นะคะ มีผู้ใช้รายเดือน 34 ล้านคน คิดเป็น 57.8% ค่ะ เป็นผู้หญิง 53.3% ที่เหลือเป็นผู้ชาย 46.7% ค่ะ อันดับที่ 5 Instagram นะคะ มีผู้ใช้งานเพียงแค่ 18.5 ล้านคนในประเทศไทย คิดเป็น 25.8% ของประชากรทั้งหมดนะคะ แล้วก็เป็นผู้หญิง 58.4% ที่เหลือเป็นผู้ชาย 41.6% ค่ะ อันดับสุดท้ายอันดับที่ 6 นะคะ ก็คือ X นะคะ มีผู้ใช้งานรายเดือน 13.4 ล้านคนค่ะ คิดเป็น 18.7% ของประชากรทั้งหมดนะคะ แล้วก็เป็นผู้หญิงใช้งาน 43.7% และเป็นผู้ชาย 56.3% ค่ะ จากอินโฟกราฟิกที่ขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ จะทำให้เราเห็นว่าโซเชียลมีเดียในไทยส่วนใหญ่แล้วนะคะ จะมีผู้ใช้งานเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย ยกเว้นเพียงแค่ Line แล้วก็ X นะคะ ที่มีฐานผู้ใช้งานเป็นผู้ชายมากกว่าผู้หญิงค่ะ คอนเทนต์นี้เป็นประโยชน์กับคุณไหมคะ ถ้าหากว่าเป็นประโยชน์ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยค่ะ ส่วนคอนเทนต์ต่อไปอยากให้ฟิล์มเล่าเรื่องอะไร หรือเปิด insight เรื่องอะไร คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เหมือนเดิมนะคะ